เรียนหนังสือจริงจัง เมื่ออุปสมบทเข้ามาแล้วนิสัยทำอะไรทำจริงที่ติดตัวมาแต่เมื่อครั้งเป็นฆราวาสก็ปรากฏตั้งแต่เริ่มแรก ท่านตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอ่านหนังสืออย่างหนักจนเหมือนกับจะไม่มีเวลาพักผ่อนนอนหลับเอาเสียเลย ถึงกับทำให้ญาติโยมเริ่มสังเกตพบเห็นและเกิดความห่วงใยจนต้องรีบเข้าไปหาท่านพระครูดังนี้เริ่มต้นตั้งแต่บวชเราตั้งใจเรียนหนังสือจนเขาไปฟ้องท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตร คือช่างเขาไปทำหน้าต่างกุฏิชั้นสองเราพักอยู่บนนั้นเขาไม่เคยเห็นเวลาเรานอนเราก็ไม่ทราบว่าเขาสังเกตเราเพราะเราไม่ได้สังเกตอะไรใครนอกจากการเรียนหนังสือเท่านั้น สุดท้ายเขาไปฟ้องท่านพระครูว่า ขอให้คุณบัวท่านพักผ่อนบ้างดูท่านไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเท่าที่สังเกตไม่ว่ากลางวี่กลางวันไม่สนใจกับใคร ออกจากห้องมาแล้วถือหนังสือจ้อมาอยู่นั้น นอกนั้นเข้าห้องเข้าห้องไม่เคยสนใจกับใครมาเป็นประจำ กลางคืนท่านไม่ทราบท่านนอนเวลาไหน มองเข้าไปช่องหน้าต่างเห็นแต่ไฟอยู่อย่างนั้นสักเดี๋ยวโผล่ออกมาแล้วเข้าไปท่านนอนเวลาไหนนี่กลัวท่านจะเป็นบ้า พระครูท่านก็แก้ดีนะโยม คุณบัวนอนหนุนหมอนหรือหนุนมะพร้าวเรานี่นอนหนุนมะพร้าวสมัยไปเรียนสนเรียนมูลวงเล็บการเรียนของพระในสมัยโบราณที่จังหวัดอุบลเราหนุนมะพร้าวพอมะพร้าวกลิ้งตกเราลุกทันทีอันนี้คุณบัวนอนหนุนหมอนหรือหนุนมะพร้าวล่ะ ท่านนอนหนุนหมอนโยมตอบ ท่านพระครูจึงว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องห่วงท่านถ้าไปบอกท่านท่านจะเสียกำลังใจ ท่านทราบเรื่องได้เพราะมีคนอื่นเล่าให้ฟังในเวลาต่อมาส่วนท่านพระครูท่านไม่พูดเรื่องนี้ให้พระบวชใหม่ฟังแต่อย่างใด ท่านเงียบเฉยไปเลย หยอกล้อประสาพระ สมัยนั้นการกินหมากสูบบุหรี่ถือเป็นประเพณีของคนไทยทั่วไป ชาวบ้านมักมวนบุหรี่จีบหมากถวายพระอยู่เป็นประจำ คราวหนึ่งท่านถูกเพื่อนพระพรรษามากกว่าหยอกล้อเอาชนิดที่ทำให้ท่านต้องจดจำชนิดไม่มีวันลืมเลยก็ว่าได้ ดังนี้ พอสูบบุหรี่เราก็ระลึกถึงพระกองที่วัดโยธานิมิตร ท่านเกิดปีเดียวกันกับเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เป็นฆราวาส ท่านอยู่บ้านโนนทันหนองตูม นิสัยของท่านชอบตลก เรายังไม่ลืมนะ ท่านบวชก่อนเราพรรษาหนึ่ง อายุเท่ากัน คือท่านบวชเป็นเณร พออายุถึงพระท่านก็บวชเลย เราบวชตอนอายุ 20 ปี 9 เดือน ทีนี้เวลาบวชแล้วไปคุยกันที่กุฏิ ท่านเป็นคนนิสัยชอบพูดตลก เหมือนจะหัวเราะหากไม่หัวเราะนะ เหมือนจะหัวเราะหากไม่หัวเราะ มันทำให้คนอื่นหัวเราะจะตาย เราไปก็ไม่เคยคิดเคยอ่าน เพราะเคยสูบบุหรี่อยู่บ้างแล้ว เห็นหมู่สูบก็เลยสูบกับเขา พอจับบุหรี่มาสูบปุ๊บปั๊บ พระกองเห็นอย่างนั้นท่านก็ทักว่า ไอ้พระบวชใหม่ บวชมามันไม่มีธรรมมีวินัยบุหรี่นี้ได้พินทุอธิษฐานแล้วหรือยังก็ไม่รู้ สูบบุหรี่สุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวอาบัติกินหัว ว่าแล้วเฉยนะ ใครก็ไม่เคยคิดว่าบุหรี่จะต้องพินทุอธิษฐานเหมือนผ้า เราก็ไปสูบ เราก็สูบไปเห็นหมู่เพื่อนสูบก็ไม่เห็นองค์ไหนพินทุอธิษฐาน แล้วมาว่าให้เราซึ่งเป็นเพื่อนกัน ท่านพูดเราก็เชื่อละสิ คนหนึ่งพูดหน้าตาขึงขังเหมือนเราผิดจริงๆนี่นะ ไม่ใช่ธรรมดา หน้าเคร่งขรึมนะ นี่เวลาจะตลกนะ อ้าว บุหรี่ยังต้องพินทุอธิษฐานด้วยหรือ ยังไม่รู้พระวินัยอีกหรือบวชมาขนาดนี้แล้ว เราฟังแล้วยิ่งร้อนใหญ่เลยนึกว่าเราผิดวินัย แล้วบุหรี่นี่มันพินทุอธิษฐานว่ายังไงล่ะ เราถามเพราะไม่รู้นี่นาเพิ่งจะมาทราบเดี๋ยวนี้ โอ๊ย มาบวชขนาดนี้ยังไม่รู้พินทุอธิษฐาน ตายตาย นี่เป็นอาบัติมาเท่าไหร่ แล้วพระใหม่นี่นะ ยังขู่เราอีกด้วยนะ ไม่มียิ้มนะ ยังขู่อีก นี่บวชมานานเท่าไหร่ มันเป็นอาบัติมาเท่าไหร่ แล้วมันพินทุอธิษฐานว่ายังไง บทเวลาบอกคำอธิษฐาน นี่ที่มันขบขันพอขู่เราเต็มเหนียวแล้ว คำพินทุอธิษฐาน เท่านี้ก็ไม่ได้ มันไม่ยืดยาวอะไรเลย ยังไม่ได้อีกเหรอ คำสั้นๆเท่านี้ก็ว่าไม่ได้ ว่างั้นนะ ไม่ยากแล้วมันว่ายังไง อิมังควันถมดังอธิฐามิ ควันถมดังคือควันถมจมูกเข้าใจไหม ท่านว่าแล้วก็แสดงหน้าตาเฉยด้วยนะ นิ่ง มันน่าโมโห คนหนึ่งจะตายร้อนเป็นไฟ เราโมโหเลย ไม่ลืมจนกระทั่งบัดนี้ ท่านสรุปสุดท้ายให้ฟังด้วยความขบขันว่า แท้ที่จริงแล้วคำอธิษฐานเหล่านี้ไม่มีในพระวินัยอะไร เพื่อนพระท่านตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกอำพระใหม่ให้ตกใจเล่น เป็นการหยอกล้อกันเล่นตามประสาพระกับพระด้วยกันเท่านั้นเองไม่มีใครขโมยผึ้งแล้วนะ คราวหนึ่งกำลังบิณฑบาต ท่านได้พบกับจ่าทหารคนหนึ่งที่รู้ฝีมือการจับผึ้งของท่านเป็นอย่างดีตั้งแต่ก่อนบวช จึงพูดหยอกเย้าท่านดังนี้ นี่เราเป็นคู่กันกับผึ้ง จับแต่ผึ้งอยู่ต้นไม้ทั้งสูงทั้งต่ำ จ่าเบ้าแกอยู่กรมทหารอุดร แกเป็นจ่าเบ้าทางทหารเราอยู่บ้านตาดได้ยินว่าผึ้งอยู่ที่ไหนที่ไหน เขาตามเองนะ ว่าให้หลวงตาบัวเนี่ยไปหาเอาหมดผึ้ง ผึ้งอยู่ในป่า เขาผู้เสียภาษีเขาอยู่อุดร อยู่เก้าอี้ เราผู้ไม่เสียภาษีอยู่ป่า ผึ้งที่ไหนรู้หมด ไปเอาหมด ทีนี้เวลาบวชแล้วออกบิณฑบาต แกว่าโอ้ พอบวชแล้วทีนี้ไม่มีใครไปขโมยผึ้งแล้วนะทีนี้นะเราก็ยิ้มยิ้มแกพูดหยอก พอบวชแล้วไม่มีใครไปขโมยผึ้งละทีนี้ ไม่มีจริงๆ ตั้งแต่เราบวชแล้วเราก็ไม่ไป แกพูดหยอกเราชื่อจ่าเบ้า จ่าทหาร แกเป็นคนถือภาษีเสียภาษีผึ้ง แกเป็นเจ้าของทั้งหมด เป็นคนเสียภาษีผึ้ง เราไม่ได้เสียภาษีแต่ผึ้งอยู่ที่ไหนรู้หมด ขโมยเอามันก็ได้ยินถึงแกสิ ขึ้นต้นไม้ก็เก่งผึ้งนี่มันมีอยู่กี่รังอยู่ที่ไหนเห็นหมดละ อยู่เก้าอี้ก็ไม่เห็น ก็รู้ว่าบัวมันตัวขโมยผึ้ง เราไปตีผึ้ง กลางคืนก็มีผึ้ง กลางวันก็มี ได้ทั้งกลางคืนกลางวัน เขาอยู่โต๊ะเก้าอี้เขา เราอยู่ในป่าเอาเมื่อไหร่ก็ได้ เรารู้หมดละเรื่องขโมยผึ้งเก่ง แกพูดหัวเราะพูดหยอกเล่น แล้วก็ไม่ได้สึกไปจริงๆเลยไม่ได้ขโมยผึ้งอีก ถ้าสึกไปไม่แน่นะ ขโมยผึ้งเก่ง ขึ้นต้นไม้ มีมากมีน้อยรู้หมด เราก็เก่ง เก่งเหมือนกัน ไม่สึกไปก็เลยปลอดภัย ผึ้งทั้งหมดไม่ถูกขโมยละ ปฐมฤกษ์แห่งการภาวนา ในช่วงเริ่มต้นของการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ท่านเล่าเหตุการณ์ในช่วงนี้ไว้ว่า ท่านพระครูท่านชอบภาวนานะ ท่านให้เราไปอยู่ในโบสถ์ด้วยกัน ท่านอยู่เตียงนอนทางหลังพระพุทธรูป พวกเราก็นอนในโบสถ์นั่นแหละ แต่เป็นหน้าพระพุทธรูป ออกไปโน่น ประตูออกโน่น พวกนาคสองสามคนนอนอยู่โน่น ท่านสวดมนต์เก่งนะ แล้วก็ภาวนา ตื่นเช้าออกมาตั้งแต่ตีสี่ ท่านออกไปเดินจงกรมที่หน้าโบสถ์ มันโล่งหมดนะ แต่ก่อนเราเป็นนาคเราเห็นอยู่ ท่านออกไปเมื่อไหร่เราก็เห็นอยู่ เวลาท่านเดินจงกรมเราคอยสังเกตดูอยู่ เมื่อบวชแล้วเราก็จึงเดินจงกรม แล้วไปถามคำภาวนากับท่าน เราไม่ลืมนะ เพราะเราชอบภาวนา กระผมอยากภาวนาอยากเดินจงกรม อยากจะเดินจงกรม อยากจะนั่งภาวนา จะต้องทำยังไง เราถามท่าน ท่านพระครูตอบ ให้ภาวนาพุทโธนะ เราก็ภาวนาพุทโธเหมือนกันละ แล้วท่านพระครูนั่งภาวนาสวดมนต์ละ อ๋อ เราสวดมนต์หลายบทหลายสูตร ท่านพระครูว่าอย่างนั้น เมื่อทราบดังนี้ภิกษุบวชใหม่ก็จับใจความได้ทันที แล้วน้อมนำไปเป็นหลักปฏิบัติของตนบ้าง ท่านยังเล่าถึงความตั้งใจในช่วงอุปสมบทใหม่นี้เพิ่มเติมด้วยว่า ท่านพระครูก็สอนเท่านั้น เราก็ไปภาวนาพุทโธด้วยความเลื่อมใส พอใจในการภาวนาอยู่กุฏิใหญ่ทางด้านทิศเหนือ กลางคืนดึกๆจะลงมาเดินจงกรมทุกคืนนะ แม้บวชมาใหม่ๆ แต่นิสัยชอบภาวนา นิสัยอันนี้มีมาแต่ดั้งเดิม ไม่มีใครสอน มันหากเป็นอยู่ในจิต มันแปลกมากเรื่องนี้ เวลาจะหลับจะนอนจะเหลือเวลาไว้คือหยุดจากอ่านหนังสือจะเหลือเวลา1ชั่วโมง เพื่อนั่งภาวนาทุกๆคืน สมมุติว่าจะพักนอนตีสอง ตีสี่นี่จะหยุดอ่านหนังสือก่อน แล้วต้องทำสมาธิภาวนา ตั้งใจพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ชั่วโมงนั้นแหละเป็นชั่วโมงภาวนาเป็นประจำนะ ถึงเวลาก็ลงมาเดินเงียบๆ จากนั้นก็นั่งภาวนาแล้วก็หลับ หลังจากสอบถามท่านพระครูแล้วท่านก็ทดลองภาวนาตามลำพัง ดังนี้ เราก็เอาพุทโธมาภาวนาตามประสีประสา ไม่คาดไม่ฝัน ไม่คิดไม่อ่านว่ามันจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมา ก็พุทโธพุทโธ วันนี้วันนั้นไปตามประสาอย่างนั้นละโอ้ยบทเวลามันจะเป็นพุทโธพุทโธสติติดอยู่นั้น สักเดียวกระแสของจิตที่มันคิดฟุ้งซ่าน เหมือนเราตากแหนี่ ทีนี้พอจิตจะเริ่มสงบก็เหมือนเราดึงจอมแห พุทโธพุทโธนี่เหมือนจับ จอมแหดึงเข้ามาตีนแหก็หดเข้ามาเข้ามา จนกระทั่งเป็นกองแห ทีนี้กระแสของจิตมันก็รวมตัวเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งเป็นกองความรู้ที่อยู่เป็นจุดเดียวเท่ากับกองแหที่นี่ นี่แหละพอมันเข้ามาถึงนี้กึกเท่านั้น โธ่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ลืมนะ นี่แหละเป็นประถมฤกษ์แห่งการภาวนาของเรา พอเข้าถึงนั้นกึก จะว่าเป็นสมาธิไม่สมาธิพูดไม่ถูกนะ พอเข้านั้น กึกขาดหมดโลกอันนี้ปรากฏไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ธรรมชาติที่อัศจรรย์สุดส่วน คือใจดวงนั้นขาดออกหมดนะอารมณ์ทั้งหลายขาดหมดเกิดความอัศจรรย์ตื่นเต้นความตื่นเต้นในความอัศจรรย์เลยไปกระตุกธรรมชาตินั้นเสียรวมไม่ได้มานาน คือขาดไปหมดจริงๆเหมือนอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรเรามีที่นั่งอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร หรือว่ามีเกาะ ว่าเกาะก็กว้างไป เหมือนว่าที่นั่งกลางมหาสมุทร มันอัศจรรย์เกินคาดเกินหมายโธทำไมถึงเป็นอย่างนั้น โธทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นี้เราเป็นทีแรกนะคือค่อยๆหดเข้ามาหดเข้ามา พอกริยาของจิตหดเข้ามาสติยิ่งจ่อเข้าจ่อเข้า เข้ามาถึงจุดกลาง กึกเท่านั้นกึกเท่านั้น ทีนี้มันจ้าอยู่ในเจ้าของอัศจรรย์อันนี้ เหมือนว่าขาดหมดเรื่องอารมณ์ของโลกนี้ปรากฏขาดไปหมดในเวลานั้นเกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาตื่นเต้นความตื่นเต้นละไปกระตุกไม่ใช่อะไรนะคือมันไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ความตื่นเต้นความอัศจรรย์ไปกระตุก จิตเลยถอนขึ้นมาเสีย โอ้ยความเสียดายจนวันหลังขยับใหญ่เลยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง กล่าวถึงเรื่องการภาวนาและกรรมฐานท่านมีความเคารพเลื่อมใส มาแต่เดิมแล้วตั้งแต่บวชที่แรกที่วัดโยธานิมิตรแห่งนี้ หากเห็นพระกรรมฐานมาพักด้วยท่านจะต้องรีบไปถึงก่อนเพื่อจะได้พูดคุยเรื่องธรรมะเรื่องจิตกับท่านทันที